เดี๋ยวฤดูกาลใหม่แล้วนะ แล้วก็จะได้สกินนี้แล้วนะ โชคดีมากที่สกินนี้เข้ามาแล้วนะ พี่ปานมาทำไมเนี่ย เนี่ย สกินผมก็ได้แล้วนะ เนี่ย อย่างแค่สกินเนี่ยผมได้แล้วนะ แล้วก็สกินเนี้ยผมได้แล้ว เสียงอะไรวะเนี่ย พี่ป๊าเล่นไหม ลืมบอกไป ผมได้แพนด้าแล้วนะ
ใครๆ ก็ได้นะครับ
กินอาหารก่อน แต่ผมรู้ว่าล่าสกินได้จะเท่กว่านะ วีโอจะคั่วไม่เอา ที่จริงอ่ะ เจ้าตัวนี้กิจกรรมมันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ต้องดาวน์โหลดใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็พังกวินด้วย นาคน้อยก็ด้วย โอ้โห มีตัวที่อยากได้ทั้งเพ นี่ เวลาดูสกินปืนก็ดูแบบนี้ได้เลยนะ ดูแบบไหนก็ได้ แต่ของสกาผมได้มาสามสกินแล้วนะ เป็นสกินถาวร สกินแบบจำกัดเวลา ผมได้จากกิจกรรมตรงนี้นะครับ ให้ทำตามภารกิจนะ สังหาร 29 ยังไม่ได้สังหารเลย มาวันนี้เราจะไปลุยในโหมดเกาะสวรรค์กัน เราจะมาทดสอบปืนด้วย พี่ป๊าจะเล่น พี่ป๊าจะเล่นไหม โอเค ตอนนี้ก็ปิดไฟแล้ว ท่าเนี่ยผมได้จากลัคกี้โรยัลนะ ของไดมอนด์โรยัล ผมได้เปิด 10 ใบ กับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ได้ท่านี้มา ไอ้ที่จริงอยากได้ท่านี้มากกว่านะ แล้วก็ท่าซอมบี้ด้วย ท่าพวกนี้ไม่ค่อยอยากได้อะ ของพวกนี้กากๆ ที อยากได้ท่าทางมากกว่า แต่ชุดนี้กับหมวกนี้ผมได้แล้วนะ เนี่ย ชุดนักขุดเหมืองผมก็ได้แล้วนะ นี่ แล้วก็มีรองเท้าอีก 5 วัน พี่ป๊าจะเล่นไหม ว่าจะไปลุยละวัน โอเค พี่ผมกำลังเข้าเกมนะ ให้แพนด้าเต้นไปก่อน ที่จริงอ่ะ เจ้าตัวแพนด้านี้แจกฟรีหลายวันแล้วนะ เร็วๆ พี่ป๊าจะเล่นไหม
เชื่อปาช่วยไปเอง น้องปาช่วยไปเอง
โอเค โอเค โอเค
เล่นโหมดอะไรวะมั่งครับพี่น้อง
เล่นโหมดนี้เองพี่ป๊า
มา ไปเลย
โหมดทั่วไป หอสวรรค์ ไปกันเถิด พี่ป๊าไม่ได้ปืนมา มาได้สกินปืน MP40 แล้ว
เอาปิกาปิกา ปิกาปิกาปิกา
พี่ ยืมตังค์สัก 100
ป้า ดูดิว่าวันนี้ได้ตังค์ไหมอ่ะ
ตื้อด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 ื้อ
ป้ามาดูดิ มาดูดิ
อ๋อ นี่ไง สกินปืนมาเป็นแบบนี้ เป็นสีฟ้าฟ้า
ผมก็ไปดูนะ
พี่ป๊าได้ที่ 2 อ่ะ มาได้ที่ 3 ตอนนี้มาได้
มันเทพอะเนาะ
มาได้ 126 แล้วโทเค็นอะ
แล้วผมก็มีสกินปืนด้วยอะ โน ยองนะ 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 ยองนะ
ได้สกินปืนมาสองกระบอกแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ได้มาเยอะแล้วนะ สกินสกาก็ได้มาสามสกินละ วันนี้เราจะมาลุยกัน แต่ยังเล่นสร้างห้องไม่ได้ เพราะผมยังไม่มีบัตรสร้างห้องทีนะ
ไปเลยครับน้องๆ ไปเลยครับ ลงที่ไหนก็ลงไปเลยครับ ไปเลย
แป๊บนึงนะ มาขอหาจุดก่อน ตรงที่เคบีมาเนี่ย
โอเค แต่อย่าตายแล้วกัน หมู่บ้านริมน้ำดีกว่าไหม
หมู่บ้านริมน้ำ หมู่บ้านริมน้ำก็หมู่บ้านริมน้ำเอา
ไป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 
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็ต้องลงหอนาฬิกาเนี่ย
ไม่ถึงก็ฟาร์มไปก่อน ฟาร์ม
ไม่ถึงอ่ะ ต้องฟาร์มหอนาฬิกาก่อน
โอเค จัดไปครับ ไม่เสียอะไรเนาะ
เอ้า คุณไปไหนหมดอ่ะ หอนาฬิกา
เอ้า เงียบแปลก
ๆ คุณไปไหนหมด โอ้ นี่ไง หลัง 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 ถ้าเจอ MP40 บอกด้วยอัน โห เจอซองยาว ถ้าเจอ MP40 บอกด้วย มาจะเอา ซองยาวไม่ต้อง เอ้ย เจอแล้ว โอ้โห ทำไมคุณมันโชคดีอย่างเงี้ย ได้สกาด้วย
เสียงอะไรน่ะ
ต้องหา ได้เจอ AK จ้า เฮ้ยคุณ
เอ้ย ไม่ได้คิวสักคิวเลย
โอเค คนมันมาอยู่ดีๆ เลย
AR อยู่ไหนวะ
ยังไม่ได้ AR เลยพี่ปาส
โอเค เจอแล้ว หมวกสอง
เฮ้ย ได้กระเป๋าสาม มันมีกระเป๋าสามอะ
เอาเข้ามันรวยนะน้อง
ทำไมมันเก็บเร็วจังวะ เจอกระเป๋าสอง
กระเป๋าสาม เจอก็อย่าลืมบอกกันนะ Let's go. อ๋อ เดี๋ยว
เอากล้องจับความร้อนแทนเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ป้า มันยืนเฉยอะไรอยู่ไม่รู้
ไม่รู้สิ
เจอสกา
สกาอะไรอะ สกาไททันเหรอ
สกาธรรมดา ไม่ใช่สกาไททัน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เจอปืน M14 ไม่เอาอะ ตูไม่ต้อง เฮ้ย เจอ VSS มีสกิน ตูไม่ต้องการนะครับ ต้องหาก่อน
โอ้ ยังไม่
โอ้ ไม่มีอะไรเลย น้ำบ้านมีเกราะสอง
คอยเลย
พี่ปาสปะ เราไปตุ๊กๆ กัน เราไปโรงงานกัน ที่หอนาฬิกาไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เฮ้ย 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 What the fuck?
อยู่ไหนวะ
มาเจอมัน
อยู่ไหน ขอคิว
ทีมบัสอะ มันต้องยิงไปก่อนอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหนีไปอะ พี่ปาสฆ่ามาเลย
ไหนอะ
เนี่ย เมื่อกี้เดี๋ยวมันหนีไปแล้ว เดี๋ยวเรามาจับยากแล้ว แล้วมันก็เลยต้องฆ่ามันน่ะ
อ๋อ รู้แล้ว
เนี่ยมันหนีไปอะ โอ้โห มีแต่ปืน ไม่มีกระสุน มันมีแต่ปืน เฮ้ย คน พี่ปาส คน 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 คน
ยิงไปสิ ถ้าไม่ยิงแล้ว เฮ้ย
พี่ปาสมาเอากระเป๋าสาม มันมีกระเป๋าสาม
ไม่เอา อยากตาย
พี่ปาสเร็วๆ มากระเป๋าสาม
ไม่คิวสักคิวเลยเว้ย
กระเป๋าสาม ขึ้นไปไม่ได้ ได้อย่าง
ไปแล้ว หมู่บ้านริมน้ำ
แต่บ้าจะไม่พันยาอัน บ้าจะไม่พันยา คน ไม่เอาอะพี่ปาสคนอะ
ไม่เอาแล้วครับ พอเอาแล้วแย่งทุกทีเลย
เฮ้ย เกราะมันหนาว่ะ เกราะมันหนา เกราะมันหนาเมื่อกี้ เกราะมันหนา บอกเลย ไหนวะ คนมันไปไหนวะ ไหนวะคน
อยู่นิ่ง
คนมันไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอเลย
ๆ ยิงให้เกราะแตกเลยดิ
เมื่อกี้มันมีเกราะ 2 อะ ไอ้ตัวนั้นที่มาฆ่าไปอะ มันมีเกราะ 2 แล้วก็มีกระเป๋า 3 เฮ้ย หลัง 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 เข้ามาเลยพี่ป๊า เข้ามาเลย เร็วๆ มันไปหอนาฬิกาแล้ว
กำลังวิ่งไปอะน้อง
ๆ ท่านน่ะมาต้องฆ่าไปก่อนเลย
เออ ไม่ไหวเลย
เห็นยังพี่ป๊า เห็นยัง มันเดินหนีไปแล้ว ยิงมาเลย ยิงมาเลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เฮ้ย พี่ป๊าไปเอาฝั่งนี้ ป๊าไปเอาฝั่งนู้น เฮ้ย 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 พี่ป๊าข้างบน ข้างบน ตรงหอนาฬิกามีคนหนึ่ง มีอีกคนหนึ่ง เฮ้ย หลัง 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 นั่นไงข้างล่างอะ พี่ป๊าเห็นไหม มันอยู่บนหอนาฬิกา พี่ปานไม่ยิงอะ มันอยู่บนหอนาฬิกา พี่ปานไม่ยิงอะ พี่ปานไม่ยิงอะ
เดี๋ยวว่าไม่ต้องเล่น
เมื่อกี้ปานไม่ยิงอะ พี่ปานไม่เห็น ปานเห็นนี่มันอยู่บนหอ มันอยู่บนหอนาฬิกา ได้ภารกิจมาสองอัน
คนเดียวเลย
เมื่อกี้ปานไม่เห็นอะ มันอยู่ข้างบนนะ เหลือที่ 30 คลิปนี้ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะ